สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่านะคะ วันนี้น้องก็จะมาผัดไก่ผัดขิงนะคะ นี่จ้ะ ไก่ผัดขิงเนี่ยวัตถุดิบเราก็มี จ้ะวัตถุดิบก็มีเนี่ยจ้ะมีจ้ะ มีขิงมีหอมใหญ่มีเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็ มีไก่มีเครื่องในจ้ะ อันนี้ก็น้ำมันหอยนะคะ ผงปรุงรสจ้ะ แล้วก็ กระเทียม ซอสฝาเขียวจ้ะ อันนี้ก็นี่นะคะ ประดับ มีต้นหอมมีเราไม่มีพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใช้พริกจินดาแดงนะคะ เดี๋ยวก็จะให้พี่นิกรแกทำจ้ะ นี่จ้ะวัตถุดิบเรามีเราก็ใส่เท่าที่เรามีนะคะ เรามีแบบไหนแล้วก็ใส่แบบนั้นผัดกินง่ายๆจ้ะสไตล์ง่ายๆนะคะ นี่จ้ะ ส่วนผงปรุงรสเนี่ยชูรสใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ บ้านน้องก็ใส่นิดหน่อยก็ใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็รสดีจ้ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ จ้ะเดี๋ยวเราก็เอากระเทียมลงเลยนะคะ ผัดให้หอมก่อน แล้วก็ค่อยผัดไก่ ผัดให้กระเทียมเหลืองนิดนึงนะจ๊ะ น้องก็จะเสียงแบบนี้เด้อจ้ะเสียงออกแหบๆหน่อยจ้ะ <laughs> เสียงแบบสไตล์น้องก็เสียงแบบเป็นเหมือนคนเป็นหวัดไม่หายสักทีจ้ะ <laughs> เอาไก่มาลงเลยจ้ะเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะคะ เทลงเลยจ้ะ แล้วก็ผัดไก่ให้หอมก่อนเนาะ แล้วก็ของ ในวัตถุดิบในตู้เรามีแบบนี้แล้วก็ผัดกินแบบนี้เนาะง่ายๆสไตล์บ้านๆนี่แหละจ้ะ ทำกับข้าวอีสานบ้างกับข้าวไทยบ้าง ว่างๆก็พาไปชมทุ่งชมนกบ้างเนาะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ เข้าสวนบ้างจ้ะเพื่อจะไม่ได้เบื่อกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้ไก่สุกนิดนึงก่อนจ้ะของปรุงรสลงเลยจ้ะ ซอสฝาเขียวนะคะ อันนี้จ้ะน้ำตาลนิดนึง ผงชูรสนิดนึงรสดีนิดนึงจ้ะแล้วก็น้ำมันหอยนะ กลิ่นออกแล้วหอมดีจังเลย เอานั้นมาลงค่ะพี่ทีนี้ เอาเห็ดหูหนูจ้ะเห็ดหูหนู แล้วก็ ต้นหอมเอาลงหมดเลยจ้ะ ลงจากกระจายหน่อย แล้วก็ขิงอ่อนจ้ะ น้องชอบกินขิงน้องจะใส่ขิงเยอะนิดนึงนะคะ นึกว่าน้อยเต็มกระทะเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวให้สุกสักนิดนึงนะคะค่อยตามด้วยพริกชี้ฟ้ากับ ต้นหอมจ้ะ ขิงก็มีประโยชน์ช่วงนี้นะจ๊ะเนาะ มีใส่เยอะๆทานเยอะๆก็มีประโยชน์จ้ะ ช่วงนี้ก็เขาก็ให้ต้มน้ำขิงพวกสมุนไพรเรากินเนาะ ของบ้านเรามันมีเยอะอยู่แล้วของพวกนี้อ่ะเดี๋ยวให้สุกสักนิดนึงเราค่อยใส่ต้นหอมนะคะกับ พริก สุกแล้วจ้าอร่อยแล้วจับเอาต้นหอมมาใส่ค่ะแล้วก็พริกแดงจินดาเราไม่มีพริกชี้ฟ้า ก็ใช้พริกแดงจินดานะจ๊ะ ปิดเตาค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ คลิปนี้น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านน้องนะจ๊ะหน่อยนะคะผัดไก่ผัดขิงจะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้จ้ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆแล้วก็ FC ทั่วโลกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ